สวัสดีครับครูเสือนะครับผมอยู่ในตอนที่มีชื่อว่าอาทิตย์ละสองสามคอร์ด EP ที่ 10 แล้วนะครับ EP นี้ครูเสือจะมาสอนจับคอร์ด B นะครับผมใครที่อยากรู้ว่าคอร์ด B จับยังไง ไปดูกันคอร์ด B มีวิธีการจับดังนี้จับเหมือนคอร์ด B minor ทาบลงไปเลยนะครับ แล้วก็นี่นะทาบช่อง 2ไม่ต้องจับสายที่ 6 นะ นิ้วกลางเนี่ยเราวางลงไปที่สายที่ 4 ช่อง 4 นิ้วนางเราวางลงไปที่สายที่ 3 ช่อง 4 นิ้วก้อยเราวางลงไปที่สายที่ 2 ช่องที่4นะแล้วก็นิ้วชี้เนี่ยทาบลงไปที่ช่องที่ 2 ดีดดู เสียงออกครบทุกสายถือว่าผ่านนะครับผม วิธีการจับคอร์ดของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวของเราเองซ้อมเยอะๆนะครับ จะได้เก่งๆครับผม